ขอกราบไปตุรนชนนี เอ่ยสีประเสริฐ ครับปิดดูรนจนนีนะสีประเสริฐในกำเนิดตันปกปก โนประคองควัน พระคุณทานมากล้นปอเมนพลรำพันคุณทานนั้นใหญ่ยิ่ง กว่าสิ่งใด ครับคุณครูพระเจ้า เลิกครับคุณครูอาจารย์นท่านผู้สอนและผมผู้อ่อนปัญญา ครู มาจนเยอะ จนปราดเปลืองเรื่องวิชาณภาษาไทยจำขึ้นใจเยี่ยมยอด โนตลอดมา ไหวพระครูพระเจ้าและพระครูสวดกาบทบวชลาสลัด เอิงเอยได้ตัดแล้วซึ่งตัณหา มันเป็นเพียรประพฤติธรรมนะประสัมมามีคุณามากล้น โง่พ้นประมาณ นั่งก้มกราบครูนั่งณทางยี่สิบเก้าข้าพเจ้ามาตั้งจิต ครูเอิงอธิษฐาน ครูพิรับณตองรงเชิญมานายาชานานโปรดบันดาลความปัญญา มาทุกหน้าที่ แล้วไอ้ผู้เฒ่าเจ้ากรอนนั่นคือสุนทรภูบรมครูผู้เล่มลัก ตาเนยยักษ์โซนซี เลอข้อน้อมเสียนสิพระองค์ราชวงศ์จักรีนเป็นตีเย็นกล่าว กระหม่อมเออของเจ้าไทย ขอกราบปองอาจารย์ทวีสิน เอิงเอ่ยผู้สอนศิษย์ ครับอาจารย์ทวีสินผู้สอนศิษย์ช่วยดลจิตตกกำรู้ ของโลกได้ครองเลย อาจารย์ปรีชาอำเภอโรนลูกนังข้อซึ่งปอนใจเลิกราตัดไปพอนั่งลง อาจารย์เออลูกนังนมซีละ ห้วยโกรหม้อพอเมืองโนติลือเหลืองเหลวข้องพอปูนังจันแก้ว เมื่อคำเหลวมาไหว ห้วยล่วงพอตรวจหรือพอตันโคติตันในโลโลกละตกคำเจ้าควาบูชา เลอชื่อในมาคุมกันไป พอตันไกลพอตันเมืองนะพอตันเรื่องและพอตันคงขอตันจงช่วยขจัด โนความจังไร ล่วงพอเคี้ยวล่วงพอข้าวข้ามาดนใจช่วยเสริมใส่ให้กระจ่าง อย่างเมตี หลวงพ่อแปลกพ่อท่านชูเท้านั่งนั่งกล่าวประกาศหลวงพ่อพุทธอาจารย์ครูประภาส โปรดประสาทซึ่งพรสี พอท่านเนียมพอท่านนุจันมาคุมกันไปเรีลันเชลีหลวงพ่อสัง หอนั่งบูชา ไว้พระธาตุเจดีย์เมืองนครศรีธรรมราชนี่คือธาตุองค์พุทธัง โยกัดเลอตังเนื้อเกษา ขอบารมีมาคุมกันร่างกายานังวันตาพระธาตุ ควรเออประกาศไป อันศักดิ์สิทธิ์ในโลกาโลกาไว้ให้รอบที่อยู่ใต้ลาตองควาครอบ ไม่จะพอว่าองค์ไหน โปรดไปงงแล้วช่วยส่งยานผ่านมาไว้คำไรไรนังประกาศ พร้อมโดยอาราธนา กระปีนองกระพ่อแม่ที่ท่านมาเลนั่งสดับหูและดูและควัน วันที่นั่งนองมา นี่คนชอบชั่วคนชังบางท่านก็ยังนินทายาดาวาให้ไรมา น่ายิ่งใจท่านผู้ควัน นั่งเออปราชญาใจโตพี่น้องเออเพื่อก่อเกือแต่ยาติเพื่อบงไม้ พี่น้องเออทำลายนั่ง เหมือนผมไทยนาป่าโครงแล้วมองระวังไม่ประมาทปราดปราง แต่มันก็ยังต้องเวง คดเจอสั้นมีสีเท้าก็ยอมจะเก่าปราดโลกนักปราดก็ยอมจะต้องปรัง พอดังตะเลง เมื่อสีเดิมดำแล้วใครจะทำให้เป็นสีแดงพระอินทร์แปลงคุณกรู โนวาอินโปร ถ้าถูกโม่แล้วถูกควันใจงานกระโครงกระดังงาตองกับควันเคย บ่ถึงใครเคยว่าต้องโอม ดมดอกหญ้ากันพรางพรางพี่น้องเออแล้วตั้งดอกไปโยม ก็ดมดอกหญ้ากันพรางพราง ตั้งดอกพยมเมื่อท่านพรหมและชื่นชม งอเมื่อผมมา ก็เมื่อท่านพรหมแล้วชื่นชม เอ้ยเออเมื่อผมมา สวัสดี พี่น้องเพื่อนพ้องทุกคน หนังเอิบน้อยยอดขุนพล กราบทุกคนทุกท่านที่มา หลังเลิกจากงานทุกท่านสละเวลา มานั่งหน้าจอรอท่า โอ้แฟนจ๋าท่านยังห่วงใย ออกจากบ้าน อุ้มลูกจูงหลานกันมา แควนนางยังเฝ้าห่วงหาท่านอดสามา ให้กำลังใจ ช่วยอนุรักษ์ หนังลุงให้อยู่คู่ไทย อย่าเผลอไปเออของใหม่ เราคนตายอย่าได้ละเลย หนังตะลุง รุ่งเรืองมาหลายร้อยปี ขอฝากเพื่อนพ้องน้องพี่ สินฉันนี้นะพี่น้องเอ๋ย งานวัดงานบ้านมีงานรับไปได้เลย งานศพบวชหน้าแก้มเลยหนังยังเคยรับใช้แฟนๆกราบอีกที น้องพี่ทั้งหลายทั้งปวงผมไม่พูดหลอกลวงรักซึ่งทรวงไม่มีคลอนแคลง ที่ท่านการุณขอบคุณนะครับแฟนๆผมขอเล่นหนังตอบแทนรักฝังแน่นแควนแควนหนัง ลุง หนังตะลุง รุ่งเรืองมาหลายร้อยปี ขอฝากเตือนพ้องน้องพี่ สินฉันดีนะพี่น้องเอ๋ย งานวัดงานบ้านมีงานรับไปได้เลย งานศพบวชหน้าแก้มเอ๋ยหนังยังเคยรับใช้แควนแควน กราบอีกที น้องพี่ทั้งหลายทั้งปวงผมไม่พูดหลอกลวงรักซึ่งทรวงไม่มีก่อนเคลน ที่ท่านการุณขอบคุณนะครับแฟนๆผมขอเล่นหนังตอบแทนรักฝังแน่นแควนแควนหนัง ลุง พุทธสบูชาธรรมัสบูชาสังฆสบูชา บูชาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ตลอดคุณบิดรคุณมารดาคุณครูบาอาจารย์ทรงเป็นที่สักการะบูชาเคารพสูงสุดของข้าพเจ้า ตั้งความเคารพผมพระท่านนันยตีตลอดไปถึงบรรดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก พระบรมธาตุเจดีย์มิ่งขวัญเราชาวเมืองนครพระพุทธสิหิงค์มิ่งขวัญเมืองนคร พ่อจ่าดำที่เราเคารพนับถือพระลักษณ์เมืองนครศรีธรรมราชของโคบังของเมืองนคร ขอเรามีบารมี จงมาปกปักรักษาบรรดาพี่น้องแขวนนั่งตะลุง คณะเจ้าภาพตลอดบรรดานั่งตะลุงทุกชีวิตให้ปลอดภัยทุกคำเช้าเข้านอน โดยคืนนี้ก็ได้รับเกียรติจาก Nazatv สองช่องหนึ่งที่เจ็ดได้มาบันทึกเทปโทรทัศน์ ให้พี่น้องท่านได้ชมกันนะครับแต่ไม่ทราบว่าจะไปตัดต่อหรือจะ สำเร็จเสร็จสับวันไหนก็คงจะได้ชมกันพี่น้องติดตามไปเรื่อยๆก็แล้วกัน ครับขอบพระคุณไปยังโคไลและผู้เกี่ยวข้องนะน้องประยูนเงินพรหมจากโคโรงพิมพ์ประยูนการพิมพ์ที่กล่าวการพิมพ์ที่กล่าวแล้ว กับเจ้าหน้าที่นาซาตลอดไปถึงหนองส้มไม้นะก็ได้มาให้เกียรติบันทึกเสียงในคืนนี้ครับต้องขอบพระคุณมาตรงนี้ด้วยครับ พี่น้องครับ ก็นับเป็นนิมิตหมายอันดีที่หนังตะลุงโรงผมเอิบน้อยยอดขุนพลจากอำเภอปากพนังนครศรีธรรมราช ได้มาแสดงหนังตรงนี้เพื่อได้พี่น้องที่มาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ผู้ที่ล่วงลับไปในเรือนจำเขาตรงนี้ มาทำบุญกันแล้วครับพี่น้องได้แลหนังศิลปินพื้นบ้านคือหนังตะลุงเรา นะครับ คือศิลปะประจำถิ่นศิลปินประจำภาคของภาคใต้เราที่ขึ้นหน้าขึ้นตาตอนนี้ก็มันมีอยู่สามอย่างคือหนังตะลุงมโนราเพลงบอกพี่น้อง ก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยเพลงบอกนะครับส่วนมากแล้วกับจังหวัดอื่นไม่ก็จะมีก็มีก็ไปตามจังหวัดนครศรีธรรมราชของเรา เมื่อสมัยก่อนพี่น้องก็คงจะจำกันได้อย่างดีศิลปินแห่งชาติคือปอดซอยหรือเพลงบอกซอยเสียงกระนอหรือชื่อจริงว่านายซอยดำเชม ก็ได้เป็นศิลปินแห่งชาติพี่น้องผู้ที่มีความสามารถในเชิงศิลป์กับเพลงบอก จนไปตีเหลืองระเบ้อลือใครไปตกจังหวัด ดังที่พี่น้องได้ทราบแต่ตอนนี้ ท่านซอยท่านก็ได้ จากพวกเราไปแล้วครับ ก็ ยังเหลือแต่ลูกศิษย์ลูกหา ก็ยังจะต้องสืบทอดมรดกเพลงบอกดันเอาไว้ให้คงคู่คู่ภาคใต้หรือคงอยู่คู่จังหวัดนครศรีธรรมราชของเรานะครับ แนวนี้พี่น้องกับ บรรดาเด็กๆเยาวชนเป็นนักเรียนนักศึกษาก็ฝึกเพลงบอกกันมากมาย นะครับ ก็มีการสอนเพลงบอกกัน ที่ผู้ที่เป็นอาจารย์สอนอยู่ตอนนี้เป็นตัวจักรสำคัญก็คือเพลงบอกสมใจศรีอู่ทอง ซึ่งเป็นเพลงบอกถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพพระรัตนสุดารัตนสุดาสยามกุราชกุมารี ตลอดไปถึงเพลงบอกสุรินทร์เสียงตะนอนี่ก็เป็นเพลงบอกแชมป์ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพเหมือนกันเป็นปรมาจารย์เพลงบอกที่สอนลูกศิษย์ลูกหาให้ว่าเพลงบอกกูเบิกนครเรา นอกจากเพลงบอกแล้วก็ยังมีโนราหนังตะลุงไปโนมาตอนนี้มากมายเหลือเกิน เพราะจังหวัดนครศรีธรรมราชของเราก็ได้ตั้งสมาคมศิลปินพื้นบ้านนครศรีธรรมราช มีทั้งหนังตะลุงโนราเพลงบอกนี่ ก็มากมายพี่น้องเกือบร้อยคณะที่อยู่ในสมาคมเรา มีการประชุมพบปะสังสรรค์กันทุกเดือน ถึงสมาคมก็ตั้งอยู่ที่วัดหน้าพระบรมธาตุครับ เรียกว่าตั้งอยู่ตรงนั้นครับ กับบรรดาเด็กๆเยาวชนไม่ว่าจะเป็นนักเรียนชั้นประถมนักเรียนชั้นมัธยมนิสิตนักศึกษา เจ้าหน้าที่ตำรวจครูบาอาจารย์หรือว่า ประชาชนธรรมดาตอนนี้ก็ได้มาฝึกการแสดงหนังตะลุงกันมากมายนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ผมก็มีหลายคนครับที่เป็นนักเรียนเป็นเรียนมัธยมอยู่ที่เป็นนักศึกษาก็มีตอนนี้มาฝึกหนังตะลุงอยู่ครับ เพราะนั้นพี่น้องไม่ต้องตกใจว่าศิลปินหนังตะลุงศิลปินโนราเรามันจะหมดไปประชาปากตาย สร้างประเภทนี้พี่น้องช่วยกันอนุรักษ์ช่วยกันส่งเสริมทั้งหนังตะลุงโนราเพลงบอก จะไปเด่นตินตีเฉือดหน้าเฉียวตาของปากใต้บ้านเราครับ รับรองว่าไม่น้อยหน้าศิลปินของภาคไหนพี่น้องเพราะหนังตะลุงของเรานี่ศิลปินต่างภาคก็ยอมรับมีความรู้มีความสามารถจริงๆในด้านศิลปะการแสดงประเภทหนังตะลุงนี้ แม้แต่นักพากย์ภาพยนตร์พี่น้องก็ยังยอมรับว่าเขาไม่สามารถจะทำได้เหมือนหนังตะลุงเรา เพราะพูดตั้งเสียงหญิงเสียงชายเสียงนุชเสียงนางเสียงยักษ์เสียงปลาเสียงอะไรต่ออะไรเสียงสัตว์เสียงปีก็อยู่ที่นายหนังตะลุงทำคนเดียวก็นักพากย์ภาพยนตร์นี่ก็ทำกันไม่ได้นี่ก็ยอมรับตรงนี้